อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมมาเจอเกม God of War ต่อนะครับผมคราวที่แล้ว part ที่แล้วอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันค้างนะฮะผม ก็โอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้เรา save เผื่อไว้ก่อนเลยเดี๋ยวก่อน แม่งไม่ขึ้น save อีก ขึ้น save หน่อย ดูมัน <laughs> โอเคมันก็จะได้ไม่ค้าง save เผื่อไว้ก่อนวะ อันนี้เราก็ กระบวนท่านี้เรายังไม่ค่อยได้อัปเกรดสักเท่าไหร่เลยฮะ มันเป็นประกายแสงวะเป็นประกายแสงต้อง ต้องเอาไอ้นี่มาส่องนี่ไง เพราะมันมีแสงแสงอย่างนี้ต้องเอามาส่อง เออผมว่าผมพลาดหลายจุดแล้วล่ะ เพราะว่า ไอ้พวกแสงแสงนี้บางทีผมก็ไม่ได้ส่องเหมือนกันวะ ฝั่งนี้มีปะ ไม่มีวะ โอเคเดี๋ยวเราลองอัปเกรดอาวุธดูก่อนตอนนี้มีดมันเต็มแล้วว่ะ เราจะอัพอะไรก่อนดีโน่เสือก็เต็มแล้ว อัพอันนี้ห้าพัน อัพอันนี้ดีกว่าอันนี้เราเหมือนจะจะเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีเล่มนี้ เพิ่ม power ให้มันแรงขึ้น โอเคเราจะไล่อัพพร้อมกับไอ้ตัวนี้ เพื่อให้มันมี damage สูสีกัน ไป ไปกันต่อเลยดีกว่า แม่งบางทีเล่นเกมค้างก็เสียลมเหมือนกันนะฮะผม <laughs> โคตรน่าเบื่อ คืออะไรวะ ไอ้นี้ต้อง ต้องใช้หมัด โอ้ยตบโหดว่ะ อีกทีนี่โอ้ยตัวมันแดงเรื่อยๆเออ หลบ ผิวอ่ะผิวผิว หลบ เข้าอีกที หลบอีกที มันแดงแล้ว หลบอ้ายหลบพอหลบพ้น มึงโดน อีกที อีกที อีกทีตาย เออ อ่ะไอตัวนี้เสร็จกูเลย กดรวบก่อน ขึ้นมา อ้าวพ่นไฟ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 อีกที เอาตัวนี้ให้ตายก่อนโอเค แล้วก็ไล่สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ เดือเดือเดือ เดือเดือเดือ ไอ้เชี่ยดื้อเยอะ งั้นงัดเลย งัดเลย ตายซะไอ้สัตว์ เอามา ไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ต่อ ซับอีกทีหนึ่ง เอาไป หมาแม่งเยอะว่ะ เล่นก่อนเล่นเล่นให้ตัวใหญ่ก่อนว่ะ ต้องเล่นให้ตัวใหญ่ก่อน นี่เลยหมาต้องเจอท่านี้ต้อง skill แรงๆหน่อย นี่เลย เมื่อก่อนหมามันกลายร่างเป็นตัวใหญ่ได้ไอ้เชยโดนลุม หมดยัง ธนูแม่งปักหน้าจอว่ะ โอเคน่าจะหมดแล้วตอนนี้เลือดเราก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่จะให้ดีมันต้องเยอะกว่านี้ มานาวเราไม่เสียเลยว่ะ ดี ตกไปจะตายเหรอวะ โอเคไม่ตาย กลัวตกลงไปตายอย่างเดียวละกลัว มีคันโยกด้านบน โอเคมันเป็นสัญลักษณ์อยู่เว้ย เราต้องกลับสัญลักษณ์มัน แต่ก่อนกลับสัญลักษณ์มัน อ่าตรงนี้มันมีซ่อน นี่ไง เออแสดงว่าผมพลาดกล่องพวกนี้ไปเยอะมากเลยนะ เพราะว่าผม วิ่งวิ่งไปแล้วมัน มันเห็นอยู่อะแต่เราไม่รู้ไงว่ามันใช้ส่องได้ โอเค กล่องแม่งซ่อนว่ะ ขอดูทางด้านนี้ดิ นี่น่าจะเป็นกับดักว่ะโอเคงั้นเราจิ้มเลยดีกว่า กล่องมันจะกลับด้าน อืมระบบกลไกทำงานเลยว่ะ ไฟลุกท่วม ทางนู้นมีกล่องเพิ่มอีกอีกอันหนึ่ง คือถ้าเรามาทางไหนมันก็จะไอ้นี่เว้ย อ้าวโดนไฟทีเดียวตายว่ะ ไม่โง่ โอเค มางั้นเราเริ่มใหม่ ต้องคอยระวังไฟอย่างเดียวแหละ หลบก่อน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  ค่อยๆงัดทีละหีบนะ โอเคต้องรีบ อ่าได้ผลมา แล้วก็หลบก่อน ไฟแม่งน่ากลัวมาก แม่งโดนทีเดียวตาย นักรบแพ้ไฟวะ ผ่านศึกตกเหวตกนรกไม่ตายแต่มาโดนไฟตายวะ อ่า ส่องไฟได้ไหม เหมือนเราจะต้องปีนขึ้นไปนะฮะผม ต้องมีทางปีน น่าจะตรงนี้แน่เลยวะ อันนี้ผมเดานะโอเค เดี๋ยวรอรอไฟอีกรอบหนึ่ง มันจะกระแทกสองทีใช่ไหมสามทีหยุด แล้วไฟก็จะดับ ปีนตรงนี้แน่เลยใช่จริงๆด้วยวะ รีบมา รีบมา หยิบมา โดดฝั่งนี้ไม่ทันว่ะ โอเค เดี๋ยวรอไฟก่อน รอไฟก่อน ให้มันกระแทกก่อนหนึ่ง สองที สามที แล้วมันจะค้าง <coughs> มา ขึ้นมาเลย ขึ้นเร็วๆ ขึ้นเร็วๆ นี่ มาฝั่งนี้ แล้วไงต่อ เหมือนเราจะต้องขึ้นฝั่งนู้นไหม ขึ้นมา โอเค เอ้ย โดดล่วงว่ะ เอาใหม่ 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 อันนี้มันจะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย เอาเว้ย งัด งัดเร็ว โอเค ได้แล้วเว้ย ประตูเปิดปะ ประตูเปิด อือหือ มันล็อกเป็นกลไกวะ ถ้ากูมีบ้านอย่างนี้กู กูน่าจะตกเหวตายก่อนแหละ <laughs> เออ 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 ล้ม <laughs> โอเค เข้ามาแล้วเว้ย แถวนี้มีอะไร ก่อนที่เราจะงัดอะไรพวกนี้เราต้องสำรวจสิ่งของก่อนอันดับแรก ตามสเต็ปของเรานะฮะ อุ๋ม ขึ้นมาข้างบน มีอะไรเปล่าวะ ไม่มีอะไรวะ โอ้ โอเค มาด้านนี้ มันตะแคงวะ ไหนดูดิ ไปทางไหนได้บ้าง ทางนี้ ขึ้นไม่ได้วะ ตีก็ไม่ได้ด้วย อาจจะต้องตะแคงอีกรอบวะ หรือเปล่า อ๋อมันพลิกไปพลิกมา อ๋อ อ๋อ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  อันนี้ป่ะ มันจะให้เราแบบพลิกอันนี้หรือเปล่า โอเค แท่งเหล็กแท่งเหล็ก นี่ไงแท่งเหล็กนี่ แล้วไงต่อ ให้มันขึ้นมาด้านบนป่ะ เอามาข้างนี้นะ ด้านนี้นะ ด้านนี้เนี่ยแจ๊ะ นี่เลย กลับมา โอเค มันขึ้นมาข้างบนแล้วเว้ย แล้วไงต่อ ทับ เยี่ยมไปเลย เปิดประตู อันนี้มั่วๆนะครับผม เกมบางเกมมันก็เดาง่าย บางเกมก็เดายากนะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่กันไป บางอย่างก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการแก้ปริศนา อันนี้เราเปิดเลยดีกว่า เพราะว่า เราไม่ย้อนกลับมาแล้ว อันนี้เราต้องเจอกับอะไรวะ กับดักปะเนี่ย มึงหลอกกูอีกแล้ว ตึม พลิก ยังไง อ้าว ไม่หมุนเหรอวะ งานซัดก่อนเลย งานซัดก่อนเลย อือ มา ล่อนมาทางนี้ก่อน เนี่ยตรงนี้กับดักมันจะโผล่โผล่มาแรก นี่ แล้วเราก็ได้ไม่ต้องบูเยอะ พอมันเกิดมาแล้วเราค่อยนี่อีกทีหนึ่ง เออ ตายเถอะมึง พวกมึง ตายกันให้หมด โอเค ได้อยู่อะ แม่งเยอะว่ะ คือแบบแทบไม่เหลือเวลาให้เราแบบเล่นเลยอะ เออ คือต้องสู้กับมอนแล้วก็แข่งขันกับเวลาของกับดักด้วย วิ่งขึ้นมา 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 ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน โอเค อ๋อ มันถือนานได้เว้ย ไม่รู้ว่ะ เล่นก่อน อีตัวผีเนี่ย ตัวดีเลย เฮ้ย โอเค ได้อยู่ ไอผีเนี่ย อีพีนี้ก่อน อีพีนี้ก่อน เล่นอีพีนี้ก่อน เอามา ตายไหม อือหือ เยอะชิบหาย เออ เฮ้ยหนีก่อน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  อืม ต้องสู้กับมันสู้กับมัน ไอ้เชี่ยเอ้ยเสียมานา มันเหมือนมันดูดมานา เออเออ เฮ้ยเฮ้ยมันมึนมันมึนมันมึน มันมึนเล่นมันมึนก่อน นั่นแหละเดี้ยงเสร็จไปหนึ่ง โอเค เดี้ยง
Let the rage of Sparta fill your blade.
โอเค เอาขึ้นไหม กูต้องรอดคือกูต้องรอดคือกูต้องรอด กูต้องรอดยังยังยัง งัดมา ประตูเปิดแล้ว ไอ้เชี่ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย มึงเนี่ยต้องโดนก่อนเลย เออ แม่งไม่โดนวะ ลงลงมาลงลงมาลงลงมาไม่ยอมล่วงวะ ตายไหมตายไหมรอบนี้ขอเลย โอ้โหไอ้เหี้ยตายโคตรหลายรอบเลยตรงนี้ โอ้ยยังเหนื่อย โอเค แล้วก็ผ่านพ้นมาด้วยดี ขออัปเกรดก่อนแล้วกันมีอะไรให้อัปเกรดมั่ง อัพมีดนี่ก่อน ทะแนน จะได้ level up เพิ่มมากขึ้น โอเค จากนั้นเราก็ขอ save ก่อนไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเลือด เปิดก่อน กับ mana mana นี่เราใช้แบบโคตรน้อยเลยแฮะ จริงๆผมก็จะบอกโอ้โหแม่งตายหลายรอบมากเลยตรงนั้นอะ ใช่แม่งแบบโหดโหดมากกับกับกับดักมันอะ ทำลายผลึก อย่างนี้ก็ดีหน่อยนะแบบเออทำลายผลึก
Pandora!
เฮ้ยแพนโดล่า
What has he done?
ไม่ใช่ชื่อกล่องหรอวะเป็นชื่อเด็กสาว แม่งโดนขัง เอ๊ะนิ้วกระดิกกลัว
He, he told me to never talk to you again. He told me if I did, he would hurt you the way he hurt my father.
He won't.
He told me he would kill you.
He can't. We must leave this place.
Come, I can show you the way.
ทำไม อ๋อ ให้เราเปิด ก็ว่าอยู่ ไปเลย อ่า อันนี้ อันน่ะ มันซ่อนอยู่เว้ย ขอเลือดเลย อย่า เริ่มเจอของดีแล้ว สังเกตไอ้พวกเปลวไฟ เปลวแสง ยังไง
Kratos, help me up.
โอ้เหรอ ขึ้นไป
Over here, Kratos.
กูกระโดดได้สองจังหวะ แต่มันกระโดดไม่ได้ เดี๋ยวนะ อันแน่ มีของ
Look out, Kratos.
เฮ้ย เมดูซ่างูเหลือม เล่นก่อนเลย แม่งมีงูเขียวกับงูเหลือม
Kratos!
รู้สึกว่าตอนหลังมันจะโดน damage ง่ายดีนะ ผมชอบนะ แบบเนี้ย ตั้งแต่มีหมัดเฮอร์คิวลิสอะ คือ damage มันตีไอ้พวกมอนใหญ่ๆดี ข้อเสียมันก็มี แข็ง แข็ง
Look out, Kratos!
โดน โดน ไอ้งูเหลือม กูจำได้ว่าภาคก่อนตัวมึงใหญ่กว่านี้นะ เอาก่อนแหละ เอาทีละตัว เอาทีละตัวก่อน
Kratos!
มึงกลายเป็นหินซะเถอะ เฮ้ย เมดูซ่ากลายเป็นหินได้ด้วยเว้ย เจ๋งดี ไม่ตาย หมดยัง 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 น่าจะหมดแล้ว
Look out, Kratos!
ไป งั้นเราไปต่อ ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ อ๋อมีฟันเฟือง อันนี้เหรอ ให้เด็กมันรอดไปก่อน โอเค แล้วเราก็ปีนขึ้นไป อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ ขึ้นตรงนี้ กลับด้าน
Kratos, help!
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตามไปช่วยด้านบน เฮ้ย กับดัก ไอ้สัตว์ ต้องไปทางไหนก่อนเนี่ย มันกดลงลำบากว่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไป ขึ้นไป ต้องรีบไป เร็ว ออกมาเร็ว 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 ออกมาเร็วเร็วหนู เออ รีบมา รีบมา
Thank you.
แล้วกูต้องไปทางไหนต่อวะ นี่ไง เจอ หลังๆหาของง่ายละ อันนี้ผมก็เล่นเดาไปเรื่อยนะ อัปเกรดก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ เยี่ยวไหล โอ้ เหลือเจ็ดร้อย เราต้องกด O เหรอ O ทางไหนอะ O ทางไหน O ทางไหน อ๋อ นี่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  เออ นี่ อ๋อ ให้ขึ้น ให้ขึ้น ให้ขึ้นหลังเรา โอ้โถเอ้ย โอเค แล้วไงต่อ ขึ้นไปข้างบน โอ้โห ปีนอย่างเร็วอ่ะ
Kratos, I think I can open the cage.
จ๋าจ้า
I can free myself. Wait. I see something. I'm not sure what it is. Maybe I can... I'm going to try something.
เปิดประตูดิ
I think I got it.
เออ จะได้ขึ้นไป ขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ย เป็นไร มึงนี่ร้องบ่อยๆไม่ดีนะ หวาดเสียว อ้าว ติดอยู่ในกองอีกแล้ว น้ำท่วมปะเนี่ย แม่ง มึงนี่ติดกับดักโคตรง่ายเลยฮะ แต่เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนก่อนที่จะไป มันมีอะไรมั่งแถวนี้ อ่ะ มีแฝง เชี่ยแม่ง ของแม่งก็ซ่อนแบบ กะ กะไม่ถึงอ่ะ อันนี้ อันนี้มันเป็นกับดักเหรอวะ อู้ <laughs> เชี่ย กูว่าไปโดนหนาม อ๋อ นี่ไง นี่ไง เราต้องดึงขึ้นมา โอเค เราต้องดึงให้สุด รู้แล้วใจเย็นๆ ไม่ต้องเรียกบ่อย กำลังทำดีที่สุดหนึ่ง เชี่ยน้ำเริ่มสูงขึ้น น้ำเริ่มสูงขึ้นวะ ขึ้นมา แล้วไงต่อ เฮ้ย แล้วกูจะทำไงอะ ทำไงกับมันดี เอ้า ดูแล้ว แล้วกูจะไป กูจะ กูจะสู้กับมันยังไงเนี่ย ทางไหนวะ กับดักแม่งเยอะแยะจริงๆว่ะ น้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆวะ แม่งต้องแข่งกับเวลาด้วย อ๋ออยู่นี่เอง แล้วอะไรต่อ กลับด้าน เชี่ยแม่งอันตรายกว่าเดิมอีก ตกลงไปคือตายฮะ ตายไหมนะไอ้หนู อันนี้ ดันดันดัน ดัน ดันไป อดทนไว้ อดทนไว้ แล้วก็อันนี้ จะตายห่าอยู่แล้ว ปลดล็อกแล้ว พลิกด้าน แตก สลบเลยว่ะ ขาดอากาศหายใจ แม่งขาดไปสองสามวิ โอเค เราต่อยได้ มึงไปติดในโน้นได้ยังไงวะเนี่ย กูงง สรรหาเรื่อง
This way.
ตามมา โอเค สรุปใครตามใครกันแน่วะ กูตามมึงหรือมึงตามกู <laughs> โอ้ มานาเต็มว่ะ เอ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมขอเซฟก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดดูกิ๊กกะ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 ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ